ครับก็สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าครับ ก็วันนี้เราจะมาดูการซ่อมแอร์ของ Nissan Sylphy ครับ รถคันนี้ปี สองพันสิบสาม ครับ ก็เข้ามาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นครับ ก็เราตรวจเช็คแล้วน้ำยาแอร์ในระบบเหลือน้อยมากครับ ก็คาดว่าน่าจะมีจุดรั่วซึมครับ ก็เราได้ทำการตรวจเช็คภายนอกแล้วไม่เจอจุดรั่วครับ ก็คาดว่าตู้แอร์น่าจะรั่วครับเพราะว่ารถคันนี้ผ่านการใช้งานมาเกือบ สองแสน โลแล้วครับ ก็รถปี สิบสาม ก็ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ด ปีแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราจะถอดรื้อตู้แอร์ออกมาเช็คสภาพดูครับ ครับ ก็รถนี้การถอดรื้อตู้แอร์ก็จะ ยุ่งยากนิดนึงนิดนึงครับก็เราจะถอดรื้อคอนโซลออกมาทั้งหมดครับแล้วก็ดึงตู้แอร์ออกมาเช็คครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนในการซ่อมเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ก็ขั้นตอนในการถอดภายนอกครับเราก็จะถอดแผงจิ้งหรีดออกมาก่อนครับ ก็ถอดก้านปัดน้ำฝนครับแล้วก็ถอดน็อตยึด คานเหล็กครับ ที่อยู่บริเวณข้างในนี่ครับ แล้วก็มี แป๊บแอร์จุดเชื่อมต่อเข้ามาในรถครับ ครับขั้นตอนในการยกคอนโซลออกครับ เราก็ได้ถอดคอนโซลออกเรียบร้อยครับตอนขั้นตอนต่อไปก็คือการถอดรื้อตู้ครับ ตู้แอร์ก็จะอยู่บริเวณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะขยับคานเหล็กออกก่อนครับแล้วก็ดึงตู้แอร์ออกมาเช็คครับ ครับขั้นตอน ขั้นตอนในการยกตู้แอร์ออกครับ ครับเราก็มาดูจุดรั่วซึมกันครับ นี่คือตู้แอร์ครับที่เราถอดออกมา ก็บริเวณที่รั่วซึมครับ คือตรงที่มีน้ำมันเกาะอยู่ครับสีเขียวเนี่ยครับ นี่คือน้ำมันคอมเพรสเซอร์ครับ ที่รั่วซึมออกมาพร้อมน้ำยาแอร์ครับ แล้วก็ตู้แอร์ก็ค่อนข้างเสื่อมสภาพด้วยครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนตู้แอร์ใบใหม่ให้ลูกค้าครับ ขั้นตอนการล้างทำความสะอาด เปลือกตู้แอร์ครับ ครับก็มาดูอะไหล่ที่เราจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ ก็นี่คือตู้แอร์ครับ ก็เราเลือกใช้เป็นแบรนด์วาริโอครับ ก็งานมาตรฐาน เทียบเท่างานศูนย์ครับ คือ expansion valve แล้วก็เป็นอะไหล่แท้ครับ นี่คือฟิลเตอร์กรองแอร์ครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมครับมอเตอร์พัดลมหม้อน้ำครับ มีเสียงดังแล้วก็บางครั้งก็หยุดทำงานครับ ลูกค้าก็เลยให้เราได้ทำการเปลี่ยนครับนี่คือแอร์ศูนย์ครับ ใช้ร่วมกับนิสสันจุกได้ครับนิสสันเซลฟี่ ขั้นตอนในการทำความสะอาดภายในรถให้ลูกค้าครับ ขั้นตอนในการยกตู้แอร์ใส่กลับคืนครับ ครับขั้นตอนการถอดมอเตอร์พัดลมออกมาเปลี่ยนครับ ขั้นตอนในการใส่คอนโซลกลับคืนครับ ขั้นตอนการฉีดล้างทำความสะอาด แผงน้ำผึ้งแอร์แล้วก็แผงฟินคอยล์หม้อน้ำครับ ครับนี่คือมอเตอร์พัดลมตัวใหม่ครับ ขั้นตอนในการเติมน้ำมันคอมทดแทนในระบบครับ ครับก็มาดูความเรียบร้อยครับตอนนี้น้ำยาแอร์เราก็เติมเต็มแล้วครับ อยู่ในช่วงการ test ระบบครับ ก็มาดูค่าเกจกันครับ ค่าเกจก็ฝั่ง low ก็ประมาณสามสิบครับ High Pressure ก็ประมาณสองร้อยครับก็ถือว่าใช้ได้ครับ หม้อแอร์ก็หนาวครับ พัดลมมอเตอร์พัดลมก็เงียบแล้วก็ไม่มีเสียงครับแล้วก็ทำงาน ตามปกติครับ มาดูงานประกอบภายในครับ ก็มาดูอุณหภูมิก่อนครับอุณหภูมิตอนนี้ประมาณ เจ็ดจุดห้า ครับ ก็ลดลงต่อเนื่องครับ ดูงานประกอบครับ นี่ครับผลงานการประกอบ จากทางร้านก็ ประกอบเข้าตำแหน่งเดิมทุกจุดครับ มายังไงไปอย่างนั้นครับ แล้วก็ทำความสะอาดภายในให้ลูกค้าเรียบร้อยครับ ครับก็เรียบร้อยครับ Nissan Sylphy ปี สองพันสิบสาม ครับ ถอดหรือเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ครับเนื่องจากตู้แอร์เดิมเสื่อมสภาพรั่วซึมครับ ก็ฝากกดติดตามผลงานกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า ครับท่านใดมีปัญหาเรื่องแอร์รถยนต์สามารถโทรมาสอบถามเบื้องต้นได้ครับหรือว่าจะนำรถเข้ามาเช็คกับทางร้านได้เลยครับร้านเราก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมครับ หรือว่าเยื้องๆกับวัดลาดปลาเค้าเนี่ยครับ ครับก็วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม